เฮ้ยใครยิงอ่ะโน้นเป็นคนยิงเรา หรือเปล่าวะ
เออกูดูสถานการณ์มัน
ปอกปอกแป๊กแป๊กไอ้เหี้ย
ไม่ใช่วงอยู่ใกล้ คนวิ่งเป็ดบอกว่า
ยังไม่หยุดเลยยังไม่หยุดเลย
<laughs>
ทุบ
เหมือนมันทุบเมาส์อะไรไม่รู้
เออมันทุบเมาส์เนี่ย
โดดลงมาแล้ว
เดี๋ยวกูช่วยส่งคอย
โดนด้วยเหรอ
มึงรีบมาดิไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงออกไปเหี้ยช่างหัวแม่งเออ กูไม่มี
ไม่ยิงยางรถอ่ะ
กู เนี่ยเหี้ยมันมีมอไซค์อยู่เหี้ยช่างหัวแม่งเออ โดน report แน่เลย
รู้เหรอ
ไปไปไป ไปดูไป
举报你啊，老子让你命我今天。
เฮ้ยคุยคนอีสานด้วยดิ ก็มึงไม่เข้าวงอ่ะวงอยู่แค่นี้เอง
เออ
ทำอะไรอยู่อ่ะ กูขอโทษละกันไอ้คนอีสานนะโน่คนอีสานน่ะ
ใช่เหรอวะ
เออเมื่อกี้มัน
他妈，老子看你怎么死！
เนี่ยเมื่อกี้มันบอกยิ่งทีม
มึงคนต่างชาติ
ไอ้มึงลองพูดกับมันดิ
菜鸡！
เออกูไม่ใช่ละ
อ๋อเอ้ยมันบอกว่าไทยกี่แบบ Sorry bro sorry sorry
เหี้ย สลิแม่
我操你妹，骚骚！
สลิแม่สาวๆ
You speak English?
我靠你妈逼，fuck you！
Fuck you
โอ้เช่านี้มาเช่านี้มา
เช่านี้มาเช่านี้มา
我就看你怎么
มึงจอดรถสัก ทีดิอยากยิงไอ้เหี้ย
Again again
给你妹呀，给给！
I number one
เฮ้ยโน่บนเขา
server.
死了吧！宝贝一个，
บอลเหี้ยอะไรไม่เลย
死了吧？
อยู่ไหนวะ
ไอ้เด็กกูไม่เหรอ
ตายเลยไอ้เหี้ย